ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ มาแล้ว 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 ยายมาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั่วโลกเลยเด้อจ้า โอ้ เสียงบ่โอเค <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงค่ะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สาธุบุญนำกันกับยายเด้อ พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั่วโลกเลยเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนตื่นมามีวันที่ดี มีสุขภาพดีค่ะ อันนี้มาทักทายอยู่มุมสูงนิดนึง ก็บ่สูงปานใดดอกค่ะ ยายมาได้อยู่ค่ะ <laughs> เป็นคนขี้ดื้อนิดนึง ขี้ดื้อในการปีนต้นมงต้นไม้นะคะ ปีนนู่นปีนนี่ค่ะ พอได้ พอได้อยู่ค่ะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะ บ่ว่าผู้ใดสิโพสต์อีหยัง ให้มีคนเข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แบ่งมาให้ยายจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆ เนาะ เช้านี้ว่าขึ้นมาเช้าอยู่ดอก แต่กะบ่ค่ะ อีเกิ่ง อ้าว เบิ่งอีเกิ่งแล้วบัดทีนี้ยายพามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ เนาะ ตอนเช้าๆ วันนี้วันที่ 26 เดือนสิงหาเด้อค่ะ 2567 บรรยากาศเช้าๆ อยู่ที่แถวเทิดไทยค่ะ เทิดไทย 44 ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ เช้าๆ เนาะ ยายก็เลยมาอัดเป็นวิดีโอทักทายพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เช้าวันใหม่ขอให้ทุกคนตื่นมามีวันที่ดี มีสุขภาพดีค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ คันขึ้นมาอีกจักหน่อยก็สิงามกว่านี้ล่ะพี่น้อง บังเอิญมื้อนี้ยายขึ้นมาเร็วเนาะ ก็บ่ได้เร็วดอกค่ะพี่น้อง คันขึ้นมาสวยบางทีแดดนะ แดดเปรี้ยงก็จะอัดไม่ได้เลย อัดแล้วก็เห็นภาพแบบบ่โอเคแหม ก็เลยขึ้นมา เช้านี้ก็เลยขึ้นมาแบบเช้าแหน่นิดนึงค่ะ ก็จะขึ้นมา โอ้ สิเป็นประมาณนี้ แต่สวยงามค่ะ สวยงาม วันนี้วันที่ 26 เนาะ แรม 7 ค่ำค่ะ เป็นครั้งแรมค่ะ ครั้งแรม สวยงามค่ะพี่น้อง ถือว่าสวยงามเนาะ ก็โอเคเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนตื่นมามีวันที่สดใสค่ะ สู้ขยันอดทนเด้อค่ะพี่น้อง ยายเข้าใจว่าบางครั้งเราเหนื่อยมาก เหนื่อยได้ เราท้อไม่ได้ เหนื่อยได้ เดี๋ยวเราพักเราก็หายเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ยายลมนะ ช่องยูทูบน้อยๆ ยายลมคนร้อยเอ็ด ธวัชบุรีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ โชคดี โชค